สวดมนต์พระคาถา พระปัจเจกพุทธเจ้า หนึ่งร้อยแปด จบ พุทธมะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคเนยังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสะมณิมามะพุทธสะสวโหม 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 วิระทะโยวิระโคเนยังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสะมานิมามะพุทธสะสวโหม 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 วิระทะโยวิระโคเนยังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสะมณิมามะพุทธสะสวโหม วิระทะโยวิระโคเนยังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสะมานิมามะพุทธสะสวโหม วิระทะโยวิระโคเนยังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสะมานิมามะพุทธสะสวโหม วิระทะโยวิระโคเนยังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสะ มานิมามะพุทธสะสวโหม วิระทะโยวิระโคเนยังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสะมานิมามะพุทธสะสวโหม วิระทะโยวิระโคเนยังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสะมณิมามะพุทธสะสวโหม วิระทะโยวิระโคเนยังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสะมานิมามะพุทธสะสวโหม วิระทะโยวิระโคเนยังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสะมานิมามะพุทธสะสวโหม วิระทะโยวิระโคเนยังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสะ มานิมามะพุทธสะสวโหม วิระทะโยวิระโคเนยังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสะมานิมามะพุทธสะสวโหม วิระทะโยวิระโคเนยังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสะมานิมามะพุทธสะสวโหม วิลาทโยวิลาโคเนยังวิลาหิงสาวิลาทาสีวิลาทาสาวิลาอิทิโยพุทธสามานิมามะพุทธสะสวาโหม วิลาทโยวิลาโคเนยังวิลาหิงสาวิลาทาสีวิลาทาสาวิลาอิทิโยพุทธสามานิมามะพุทธสะสวาโหม วิลาทโยวิลาโคเนยังวิลาหิงสาวิลาทาสีวิลาทาสาวิลาอิทิโยพุทธสะ มานิมามะพุทธสะสวาโหม วิลาทโยวิลาโคเนยังวิลาหิงสาวิลาทาสีวิลาทาสาวิลาอิทิโยพุทธสะมานิมามะพุทธสะสวาโหม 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 วิลาทโยวิลาโคเนยังวิลาหิงสาวิลาทาสีวิลาทาสาวิลาอิทิโยพุทธสะ มานิมามะพุทธสะสวาโหม วิลาทโยวิลาโคเนยังวิลาหิงสาวิลาทาสีวิลาทาสาวิลาอิทิโยพุทธสะมานิมามะพุทธสะสวาโหม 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 วิลาทโยวิลาโคเนยังวิลาหิงสาวิลาทาสีวิลาทาสาวิลาอิทิโยพุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม วิลาทโยวิลาโคเนยังวิลาหิงสาวิลาทาสีวิลาทาสาวิลาอิทิโยพุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม วิลาทโยวิลาโคเนยังวิลาหิงสาวิลาทาสีวิลาทาสาวิลาอิทิโยพุทธัสสะ มานีมามะพุทธัสสะสวาโหม วิลาทโยวิลาโคเนยังวิลาหิงสาวิลาทาสีวิลาทาสาวิลาอิทิโยพุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม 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 วิลาทโยวิลาโคเนยังวิลาหิงสาวิลาทาสีวิลาทาสาวิลาอิทิโยพุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมวิลาทโยวิลาโคเนยังวิลาหิงสาวิลาทาสีวิลาทาสาวิลาอิทิโยพุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมวิลาทโยวิลาโคเนยังวิลาหิงสาวิลาทาสีวิลาทาสาวิลาอิทิโยพุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม วิลาทโยวิลาโคเนยังวิลาหิงสาวิลาทาสีวิลาทาสาวิลาอิทิโยพุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม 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 วิลาทโยวิลาโคเนยังวิลาหิงสาวิลาทาสีวิลาทาสาวิลาอิทิโยพุทธสามานิมามาพุทธสะสวาโหม วิลาทโยวิลาโคเนยังวิลาหิงสาวิลาทาสีวิลาทาสาวิลาอิทิโยพุทธสามานิมามาพุทธสะสวาโหม วิลาทโยวิลาโคเนยังวิลาหิงสาวิลาทาสีวิลาทาสาวิลาอิทิโยพุทธสะมานิมามาพุทธสะสวาโหม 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 วิลาทโยวิลาโคเนยังวิลาหิงสาวิลาทาสีวิลาทาสาวิลาอิทิโยพุทธสะมานิมามะพุทธสะสวาโหม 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 วิลาทโยวิลาโคเนยังวิลาหิงสาวิลาทาสีวิลาทาสาวิลาอิทิโยพุทธสะมานิมามะ พุทธสะสวาโหม วิลาทโยวิลาโคเนยังวิลาหิงสาวิลาทาสีวิลาทาสาวิลาอิทิโยพุทธสะมานิมามะพุทธสะสวาโหม วิลาทโยวิลาโคเนยังวิลาหิงสาวิลาทาสีวิลาทาสาวิลาอิทิโยพุทธสะมานิมามะพุทธสะสวาโหมวิลาทโยวิลาโคเนยังวิลาหิงสาวิลาทาสีวิลาทาสาวิลาอิทิโยพุทธสะมานิมามะพุทธสะสวาโหม วิราทโยวิราโคเนยังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโยพุทธสะมณิมามะพุทธสะสวะโหม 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 วิราทโยวิราโคเนยังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโยพุทธสะมณีมามะพุทธสะสวะโหมวิราทโยวิราโคเนยังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโยพุทธสะมณีมามะพุทธสะสวะโหม วิราทโยวิราโคเนยังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโยพุทธสะมณีมามะพุทธสะสวะโหม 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 วิราทโยวิราโคเนยังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโยพุทธสะมณีมามะพุทธสะสวะโหมวิราทโยวิราโคเนยังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโยพุทธสะมณีมามะพุทธสะสวะโหมวิราทโยวิราโคเนยังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโยพุทธสะมณีมามะพุทธสะสวะโหม จบ คาถาพระปัจเจกพุทธเจ้าหนึ่งร้อยแปดจบ สาธุ สาธุ สาธุ